ครับ สวัสดีครับ เจอกันทางช่อง YouTube นะครับ ไม่ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ลงผลงานให้ชม วันนี้พอดีขึ้นงาน พันท้าย งานรางเอาไว้นะครับ ช่วงนี้ก็ รับงานเรื่อยๆนะครับ สั่งงานสั่งทำก็โทรมาสั่งได้ครับ พอดีช่วงนี้ก็ติดงานประจำงานโรงงานนะครับ มัน งานก็ ขึ้นได้ช้าหน่อย ผลงานก็ออกได้น้อยหน่อยครับ แต่ก็ยังรับอยู่นะครับ สนใจก็ โทรมา สอบถามได้ครับ ยังรับอยู่นะครับ งานหน้าไม้ยิงปลา ชุดนี้ งานพันท้ายครับ งานพันท้าย งานราง สีดำๆนี้ก็จะเป็นไม้มะลิดนะครับ อันนี้ก็มีจะมีไม้มะลิด ไม้ประดู่ ไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางรางมะลิดนะครับ รางมะลิดรางชิงชัน ก็ งานสั่งทำก็โทรมาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ห้า แปด หก หก ช่างวิวัฒน์นะครับ อ่า อ่าครับ สนใจโทรมาได้ครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ